To the best agent in franchise market. And the winner is Estate Corner Corporation Company Limited.
สวัสดีท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ ต้องขอขอบคุณ Dot Property นะครับสำหรับรางวัล The Best Agent in Franchise Market นะครับเพราะส่วนรางวัลนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็น ภารกิจหลักของทาง Estate Corner นะครับที่เราเน้นที่จะพัฒนาเรื่องของเกี่ยวกับการทำ network การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ นะครับแล้วก็ส่วนในสิ่งที่เราได้ในวันนี้เนี่ยก็ แน่นอนแหละก็ต้องขอบคุณไปยังทีมงานทุกท่านนะครับลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจกับ Estate Corner นะครับสาขาแฟรนไชส์นะครับแล้วก็พันธมิตร partner ทั้งในและต่างประเทศ ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับให้ Estate Corner ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับครับก็ นั่นแหละรู้สึกเป็นเกียรตินะครับสำหรับรางวัลนี้ นะครับเพราะว่าเป็นรางวัลที่เป็นภารกิจหลักของบริษัทด้วยที่เน้นเรื่องการขยายแฟรนไชส์แล้วก็ network การซื้อขายอสังหาในประเทศไทยครับ จริงๆกลยุทธ์ที่สำคัญก็คือ การที่เน้นเรื่องความร่วมมือนะครับแล้วก็การ ประสานทั้ง เรื่องของประโยชน์นะครับที่ได้รับระหว่างกันอย่างเท่าเทียมนะครับก็เลยทำให้เราทุกอย่างก็สามารถ ร่วมกันได้นะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นแม้แต่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ตามครับ